ตกรอบในยูโรป้าลีกกับการที่เป็นเต็งหนึ่งแน่นอนเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็เป็นโอกาสที่จะได้โฟกัสกับพรีเมียร์ลีกแบบเต็มๆนะครับ มาคุยกันหลังเกมครับ หลังจากที่อาร์เซนอลกระเด็นตกรอบนะครับ แพ้ในการดวลจุดโทษกับ Sporting Lisbon ไปนะครับ ก็ทำให้พวกเขาเหลือลุ้นกับแค่พรีเมียร์ลีกรายการเดียวในฤดูกาลนี้นะครับก็อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวของฟุตบอลก่อนเกมหลังเกม แล้วก็ไฮไลท์ประเด็นสำคัญก็ติดตามได้ในช่อง wowfootball นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับท้ายคลิปกับใครที่อยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษนะครับ Real Fan Travel จัดทัวร์ดีๆ รอทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มี 2 โปรแกรมดีๆ ก็รอติดตามได้ในช่วงท้ายคลิปเลยนะครับ มาพูดถึงกันเลยครับกับคุยกันหลังเกมนะครับ เกมที่อาร์เซนอลเจอกับ Sporting Lisbon ในเกมนัดแรกเนี่ยเสมอกันมาในบ้านของลิสบอนก่อนในนัดแรก 2-2 นะครับ กับสภาพที่ก็ต้องบอกว่า ในเกมนัดแรกเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าอาร์เซนอลดู ทุกอย่างโอเคกว่า เล่นเกมรุกได้ดีกว่ากับสถานการณ์ที่ก็ไม่ได้ใช้ตัวหลักมากมายนักนะครับ มาในเกมนัดที่ 2 ลิสบอนขาดผู้เล่นหัวใจสำคัญไป 2 คน แต่ว่าสุดท้ายอาร์เซนอลก็กระเด็นตกรอบนะครับเกมนี้ถ้าดูการจัดทัพนะครับ ก็ต้องยอมรับแหละครับว่ามิเกลอาร์เตต้าค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะในแผงเกมรับนี่โอ้โหต้องใช้คำว่าส่งตัวหลักๆกันลงสนามมาเกือบจะครบเลยทีเดียวนะครับ ประตูก็ใช้อารอนแรมสเดลในเกมนี้นะครับ คู่เซนเตอร์วันนี้ใช้คู่ตัวจริงนะครับซาลิบาเล่นคู่กับกาเบรียลนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายเป็นซินเชนโกแบ็กขวาเปลี่ยนมาเป็นโทมิยาสึบ้างนะครับ ตรงกลางในรายการนี้ก็ให้โอกาสจอร์จินโยเล่นนะครับ เล่นร่วมกับกานิชาก้า ส่วนตัวรุกด้านบนเนี่ยก็นำมาโดยกาเบรียลเชซุสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้นะครับ แล้วก็มีลิสเนลสันแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับเป็นตัวรุกด้านบน ส่วนในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์ตรงกลางก็ให้ฟาบิโอวิเอราเล่นนะครับ เกมเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยอาร์เซนอลก็ดูดีกว่านะครับในการสร้างเกมในการทำเกมรุก แต่ว่าทุกอย่างมันก็เริ่มมีปัญหามากทีละนิดทีละนิดนะครับ เริ่มจากความโชคร้ายของผู้เล่นอย่างโทมิยาสึที่เจ็บหัวเข่านะครับในจังหวะที่ดูจะลื่นเองด้วยซ้ำไปนะครับ เจ็บเร็วเลยนะครับโทมิยาสึเจ็บในช่วงแค่ประมาณสัก 9 นาทีแรกนะครับ หลังจากนั้นอาร์เซนอลเองก็เปลี่ยนตัวนะครับ ต้องส่งตัวจริงอย่างเบนไวท์ลงมาแทนโทมิยาสึแต่ว่าเกมรุกก็ดูโอเคนะครับ การเล่นของกาเบรียลเชซุสที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแรกหลังจากที่หายเจ็บกลับมา โอเคละอาจจะยังไม่ได้ปราดเปรียวเหมือนเดิม แต่ว่าดูจังหวะเขาก็ยังพยายามเล่นพยายามทำเกมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็แน่นอนแหละการมีเชซุสลงมาความเข้าใจกับกาเบรียลมาติเนลลี่การสลับตำแหน่งกัน การที่เชซุสขยับไปทางซ้ายบ้าง มาติเนลลี่เข้ามาเล่นข้างในบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ดีทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกก็ ยังทำประตูไม่ได้ ทางซ้ายฟาบิโอวิเอราที่ในเกมนี้ลงเล่นในตำแหน่งของมาร์ตินโอเดการ์ดก็ถือว่ามีความวูบวาบใช้ได้นะครับ แล้วอาร์เซนอลก็ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 ก่อนจากการยิงของกานิชาก้าที่ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าชาก้าก็ถือว่าออกสตาร์ทเกมได้ดี แล้วก็การไปเล่นตัวตรงกลางแล้วก็ขยับขึ้นไปทำเกมรุกทางซ้ายของกานิชาก้าทำได้ในหลายจังหวะนะครับ จนได้ประตูขึ้นนำทุกอย่างเหมือนจะอยู่ในเกมของอาร์เซนอลนะครับ พอได้ประตูขึ้นนำปุ๊บก็กับสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยทีมเข้ารอบอยู่ก็เล่นตามจังหวะของเกมไปเรื่อย แต่ผมมองจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมอยู่ที่ในช่วงกลางครึ่งเวลาแรกนะครับ อาร์เซนอลต้องเปลี่ยนตัวนะครับแนวรับคนสำคัญอย่างวิลเลียมซาลิบาเจ็บนะครับ ทีมต้องให้ร็อบโฮลดิ้งลงสนามมาเป็นตัวสำรองแทน ก็ดูเหมือนว่าการลงสนามมาแทนของร็อบโฮลดิ้งเมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วก็รวมไปถึงการเล่นร่วมกับ ผู้เล่นอย่างกาเบรียลมากันเยส ความเข้าใจคนละเรื่องเลยนะครับ แม้ว่าร็อบโฮลดิ้งจะเป็นคนที่สั่งการเพื่อร่วมทีมได้ มีความเป็นผู้นำกับประสบการณ์ที่เขามี แต่ว่าการยืนตำแหน่งในหลาย ๆ ครั้งก็ดูสับสน แล้วก็ทำให้เกมรับของอาร์เซนอลรวนไปหมดนะครับ ยิ่งครึ่งหลังได้เห็นชัดเลยนะครับ กับการที่ลิสบอนมีโอกาสที่จะทำเกมรุกขึ้นมา แล้วก็ได้ลุ้นประตูหลายต่อหลายครั้ง แต่ว่าอาร์เซนอลยังโชคดีที่อารอนแรมสเดลยังช่วยเซฟไว้ได้ อาร์เซนอลมาพลาดเสียประตูตีเสมอจากความผิดพลาดในแดนกลางนะครับ จอร์จินโญ่ทำชิ่งกับกานิชาก้า แล้วพลาดนะครับ โดนดักได้ นี่ต้องชมจังหวะฉวยโอกาสของลิสบอนเลยนะครับ การยิงไกลกว่าร่วมๆเกินเกือบครึ่งสนามของปอเต้นะครับทำให้ลิสบอนตีเสมออาร์เซนอลได้ก็ลูกนี้นี่ จะว่าไปถ้าจะหาใครสักคนหนึ่งที่มีความผิดในจังหวะนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกานิชาก้านะครับ คนที่ทำประตูให้กับอาร์เซนอลขึ้นนำแค่ชิ่งไกลตัวจอร์จินโญ่ไปหน่อยนะครับ จอร์จินโญ่พยายามจะสไลด์เบรกไว้แล้วก็ไม่อยู่ขณะที่แรมสเดลก็ต้องออกมานอกกรอบในจังหวะที่ทีมได้ครองบอลนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปอเต้เองก็ยิงได้ดีมากนะครับ โอ้โหยิงแบบเกือบจะครึ่งสนามได้แบบคมกริบจริงๆนะครับ น้ำหนักทิศทางมาพร้อมกัน แรมสเดลพยายามจะถอยกลับมาแล้วแต่ก็ไม่ทันนะครับ ผมว่านี่เป็นโอ้โหถือว่าลูกที่ก็ต้องยอมจริงๆแหละครับ แล้วหลังจากนั้นพอโดนตีเสมอ 1-1 อาร์เซนอลก็พยายามที่จะเอาตัวเองกลับมาสู่เกมนะครับ กุนซืออย่างมิเกลอาร์เตต้าเองก็เปลี่ยนผู้เล่นที่ถือว่าเป็นแกนหลักลงมาเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นโทมัสปาเต้ไม่ว่าจะเป็นบุคโยซาก้าแต่ว่าการเล่นหลังจากที่โดนตีเสมอ ดูเหมือนว่าลิสบอนก็เล่นด้วยความมั่นใจนะครับอาร์เซนอลจะมากระเตื้องจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงต่อเวลาพิเศษมากกว่านะครับ หลังจากที่ทีมก็เปลี่ยนเอามาตินโอเดการ์ดลงสนามมาเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ พอในช่วงต่อเวลาพิเศษอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยอาร์เซนอลถือว่ามีผู้เล่นในแผงเกมรุกที่ก็เป็นตัวชุดใหญ่ในชุดปัจจุบันเกือบจะทั้งหมดก็ได้ทั้งมาติเนลลี่ ทั้งทรอสซาทั้งบุคโยซาก้าทั้งมาตินโอเดการ์ดพวกตรงกลางอย่าง โทมัสปาเตก็อยู่กนิชาก้าก็อยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าการพยายามหาโอกาสของอาร์เซนอลโอกาสใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นการได้ความผิดพลาดของลิสบอนแล้วก็ทอสซาหลุดเดี่ยวนะแต่ว่ายิงไปโดนเซฟและบอลไปชนเสาแถมผู้รักษาประตูอย่างอาดานของลิสบอนก็มีเซฟสวยๆจากลูกโหม่งของ แนวรับอย่างกราเบลไปอีก2ทีนะครับก็ถือว่ามันทำให้สถานการณ์ต่างๆของอาร์เซนอลในเกมนี้ดูเครียดพยายามจะเร่งแล้วเจอกับลิสบอนที่เล่นมั่นใจขึ้นเรื่อยๆประตูอย่างอาดานก็เล่นแบบตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็เลยทำให้สุดท้ายจบ120นาทีเสมอกัน 1-1 ต้องตัดสินด้วยการยิงลูกโทษที่จุดโทษนะครับพอเป็นจุดโทษเนี่ยก็ ว่าตามตรงแหละครับมันก็ตัดสินอะไรลำบากนะครับเกม1-1 ประตูกับผู้เล่นโอเคแหละบางคนยิงอาจจะไม่ดีแต่มันเป็นประตูบางคนยิงดีแต่ว่าก็โชคร้ายที่ประตูเซฟได้ดีกว่า ขณะที่อาร์เซนอลก็มาพลาดในจังหวะการยิงของกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับก็เป็นคนที่โชคร้ายไปยิงพลาดแค่คนเดียวนะครับในการยิงของอาร์เซนอลในช่วง4คนแรกซึ่งพอสุดท้ายลิสบอนยิงเข้าก็เรียบร้อยเลยนะครับลิสบอนเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบก็ถือว่าแน่นอนแล้วครับการเล่นถึง120นาทีในเกมนี้แล้วที่สำคัญที่สุดที่ต้องมองก็คงจะเป็นต้องลุ้นกับปัญหาการบาดเจ็บโดยเฉพาะวิลเลียมซาลิบานะครับว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนคงต้องรอเช็คอาการกันอีกทีหนึ่งว่าจะต้องพักยาวหรือว่าแค่เป็นปัญหาเจ็บเล็กน้อยและทีมก็ถอดออกเพื่อกลัวว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องรอดูแต่ว่า ถ้าจะมองในเรื่องของแรงที่ใช้ในเกมนี้แน่นอนล่ะครับมันคือเรื่องที่เสียหายแน่ๆกับเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่เจอกับคริสตัลพาเลซแต่ อย่างที่บอกตลอดแล้วครับว่าอาร์เซนอลกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนี้น่าจะเป็นโฟกัสเรื่องแรกเรื่องใหญ่ถ้ามองโลกในแง่ดีหน่อยการไม่มีฟุตบอลยูโรป้าลีกให้เล่นอาร์เซนอลโฟกัสแค่เกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ละนัดสัปดาห์ละนัดผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่แฟนๆอาร์เซนอลเองก็อาจจะมองมุมบวกตรงนี้ได้นะครับว่าอ่ะอย่างน้อยไปโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกแบบเต็มๆนั่นน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าที่จับปลา2มือลุ้นยูโรป้าด้วยแล้วก็ลุ้นพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับถ้าอันนี้คือมองในมุมบวกนะครับมองในมุมดีแต่แน่นอนละครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพ่ายแพ้ในวันนี้สำหรับผมก็คือต้องไปลุ้นครับปัญหาการบาดเจ็บของซาลิบาแนวรับคนสำคัญที่อาร์เซนอลถ้าขาดเราเห็นได้ชัดเลยว่า มีปัญหาแน่ๆนะครับแล้วยิ่งโทมิยาสึเจ็บอีกถ้า2คนนี้ต้องพักยาวไปใครจะมาเล่นเซนเตอร์ เบนไวท์ถ้าเข้ามาข้างในแบ็คขวาใครจะยืนโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าน่าซีเรียสกว่าการตกรอบยูโรป้าลีกซะอีกนะครับก็อย่าลืมครับรอติดตามมาต่อเดี๋ยว หลังจากนี้ไปถ้าทุกอย่างมีความคืบหน้ามากขึ้นผมจะทำคลิปดูความคืบหน้าของอาการบาดเจ็บของทั้งสองคนอีกทีนะครับแต่นี่ก็หลังจบเกมปุ๊บก็มาคุยให้กันฟังกับคุยกันหลังเกมเลยนะครับอ่ะช่วงนี้ก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยแล้วก็ช่วงท้ายคลิปกับเรียแฟนทราเวลกับทัวร์ดีๆกับการไปดูบอลต่างประเทศก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมวาวจารุวัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรียวแฟนทราเวลครับขอเสนอทริปดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษในช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับ4คู่ใหญ่นะครับทริปแรกครับกับช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับใครอยากจะไปชมเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่น่าสนใจมากๆนะครับกับ2เกมใหญ่ขณะที่ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับอีก2เกมบิ๊กแมตช์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้เนี่ยใครเป็นแฟนแมนยูห้ามพลาดเลยนะครับการไปโอลด์แทรฟฟอร์ดชมแมนยูเจอกับเชลซีรวมไปถึงการไปชมเกมระหว่างแมนยูบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมที่ลอนดอนนะครับถือว่าเป็นทริปที่สาวกปีศาจแดงต้องไม่พลาดครับอย่าลืมครับสนใจทริปไหนก็สามารถติดต่อได้ทาง Real Fan Travel นะครับเป็นทัวร์ฟุตบอลมืออาชีพสำหรับคนชอบดูฟุตบอลอย่างแท้จริงครับ